ชุดนี้ไม่เหมาะที่จะพักผ่อนมั้งวี ไปถอดเถอะ
เสียงพูดนั้นปลุกให้วีตื่นจากความเพลิดเพลิน ไม่ได้จะอยู่นานนี่นะ เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ไม่ต้องรีบหรอก พี่รู้นะว่าสำนักงานเขาให้วีพัก 2-3 วัน มา มานั่งนี่เลย เร็วๆ
ก้องจับต้นแขนแล้วลากให้วีมานั่งตรงเก้าอี้ผ้าที่ใช้นอนเล่นนั่น แล้วเขาก็เลื่อนเก้าอี้ตัวเล็กมานั่งตรงหน้าวี ก่อนก้มลงยกเท้าวีขึ้นมาพาดบนตักเขาแล้วจัดการถอดรองเท้าบูทออก วีเกรงและตกใจจะชักเท้ากลับแต่เขาจับไว้แน่นเลยต้องปล่อยเลยตามเลย วีเอนแผ่หลังไปกับเก้าอี้นอนเล่นนั้นแล้วยกมือขึ้นวางประสานกลางลำตัว แล้วจ้องไปยังรองเท้าบูทที่กำลังถูกถอดออกอย่างช้าๆ
ฟังพี่นะวี สิ่งที่วีกำลังคิด มันไม่ได้เป็นไปตามนั้น วีรู้ไหม มีผู้หญิงอีกหลายคนที่ทำกับพี่เหมือนอย่างแพรวา แต่เพราะพี่เป็นผู้ชายจึงพูดอะไรมากไม่ได้ และเกรงว่าผู้หญิงจะเสียหาย จะต้องรักษาน้ำใจแบบผู้ใหญ่ ก็เลยเลือกที่จะเฉย พี่จะบอกความจริงให้นะวี ว่าพี่นะ เคยคบกับผู้หญิงแบบจริงจังมา 2-3 คน แต่เมื่อดูๆไปแล้วคบกันไป มันก็เหมือนกับว่าไปกันไม่ได้เลยสักนิด แถมมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาด้วย พี่ก็เลยเลือกที่จะจบมัน
ก้องพูดไปมือก็ค่อยๆถอดรองเท้าบูทแล้วเงยหน้าขึ้นมองวีเขาถอดข้างนี้เสร็จก็ยกอีกข้างขึ้นมาถอดต่อ โดยรองเท้าข้างที่ถอดแล้วยังวางพาดอยู่บนตักเขาเช่นเดิม วีเลยได้แต่นอนมองหน้าเขาและฟังสิ่งที่เขาพูด
แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่เอาหัวใจของพี่ไปตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คนนี้มันมีแววตาที่ร้ายมากนะวี แล้วก็เมื่อหลายเดือนก่อน ต่อยพี่ซะปากแตกเลยอะ แล้วแถมเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ก็ล้มพี่ซะน่วมด้วย ฟังดูอาจจะดูดุแล้วก็บู๊ไปหน่อยนะ แต่พี่ก็หวั่นๆไปนะว่าจะเอาพี่อยู่ไหม แต่ก็ ตอนนี้เขาเอาพี่อยู่หมัดแล้วล่ะ
เขาพูดจบก็ส่งสายตาเป็นประกายมาให้เธอ วีไม่อาจมองสู้สายตาคู่นั้นได้เลย เลยเฉไฉไปมองทิวทัศน์เขาฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ เธอกัดปากแล้วเลิกคิ้วเล่นทีละข้างสลับกันเป็นการกลบเกลื่อนความเขินอายที่เริ่มมีขึ้น ขณะนั้นมีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง เดินมาในชุดยูนิฟอร์มของรีสอร์ทถือตะกร้าอะไรมาเยอะแยะ วีเลยใช้สายตาถามเขาแทนคำพูด เขายังมองด้วยตาเป็นประกาย
ร่างกายวีล้ามากนะ พี่จะให้วีพักผ่อนอย่างเต็มที่เลย เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนบนเตียงนุ่มๆ นวดผ่อนคลายให้สบายไปเลยนะ
เสียงพูดนั้นฟังดูนุ่มหูจัง ก้องดึงแขนวีให้ลุกขึ้นยืน และช่วยรูดซิปเสื้อหนังถอดออกวางไว้บนเก้าอี้ เหลือเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว เขาจับไหล่ทั้งสองข้างแล้วบีบเบาๆ
พี่จะอยู่แถวๆนี้ วีอยากได้อะไรก็บอกพี่ได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ
วีพยักหน้ารับ และความรู้สึกเจ็บลึกๆที่แอบซ่อนอยู่ในใจค่อยๆหายไป กับสายน้ำที่ไหลเอื่อยเฉื่อยไปนั่น ชายวัยกลางคนที่เป็นพนักงานนวดแผนไทย เดินเข้ามาส่งยิ้มให้เธอ
คุณอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วสวมกางเกงขาก๊วยสี่ส่วนตัวนี้ ใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวก็พอจะได้สบายตัวนะคะ
หมอนวดบอก วีก็รู้สึกเขินๆอายๆ เพราะไม่เคยต้องถอดชุดชั้นในแล้วนอนให้ใครนวดแบบนี้ แต่เธอก็ทำตาม เพื่อจะได้ปล่อยให้ร่างกายได้ยืดหยุ่นผ่อนคลายเต็มที่ตามที่หมอนวดแนะนำ และแล้วการนวดก็เริ่มขึ้น และดำเนินไปแบบช้าๆ เรื่อยๆ เบาๆ สบายๆ เคลิ้มๆ ง่วงๆ สุดท้ายตาก็ปิดลง วีตื่นมาอีกทีมองผ่านกระจกใสออกไปนอกห้อง ก็รู้ว่าบรรยากาศน่าจะใกล้เย็นแล้ว ขณะเดียวกันร่างกายที่รู้สึกสดชื่นกระชุ่มกระชวยเรี่ยวแรงกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ เธอใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่มาพาดคอไว้ ทิ้งปลายผ้าทั้งสองด้าน ปิดบังจุดสำคัญไว้แล้วออกไปนั่งเล่นริมระเบียงแพพัก เงยหน้าขึ้นสูดอากาศดีๆเข้าไปเก็บไว้สต็อกภายในปอดจนเต็ม แล้วนั่งมองภูเขาสีเขียวสบายตา มองน้ำใสวิ้งจนรู้สึกสบายใจ วีหย่อนตัวนั่งลงริมขอบแพ แล้วหย่อนเท้าแช่ลงไปในแม่น้ำ ว้าว เย็นสบายดีจัง ตอนนี้ทุกอย่างดู perfect เลยล่ะ แต่ขณะกำลังเพลิดเพลินฟินๆกับบรรยากาศนั้น
หนูวีของคุณป้าเป็นไงบ้างครับ
ก้องยืนพูดเสียงเย้าๆอยู่ด้านหลัง วีหันไปมองแล้วเปิดยิ้มกว้างให้เขา พร้อมกับยกนิ้วโป้งขึ้น No comment กดไลค์อย่างเดียวฮะ วีพูดแล้วหัวเราะร่าเริงออกมา ขาก็แกว่งตีน้ำเล่นอย่างมีความสุข เขาเดินมาหยุดยืนข้างๆวี โดยวีไม่รู้ว่ากำลังจะโดนแกล้ง
อยากเล่นน้ำไหมล่ะ ลงไปสิ ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
ก้องบอกพร้อมจับแขนวีแล้วผลักเบาๆให้ลงในน้ำ ไม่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 ฮะ วีตกใจร้องห้ามเสียงหลง แม้ใจจริงๆก็อยากเล่นแต่ตอนนี้รู้ตัวว่าลงเล่นน้ำในสภาพแบบนี้ไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
กองแกล้งพูดท้าปนหัวเราะ โอ้ยวีนี่นักว่ายน้ำตัวยงเลยล่ะ แต่ยังไม่อยากลงอ่ะ วีรีบบอกและรีบจับข้อมือเขาไว้เพื่อให้เขาหยุดที่จะผลักเธอลงในน้ำ แต่ช้าไปแล้ว แรงจับและผลักนั่นส่งผลให้น้ำหนักของวีทิ้งตัวลงไปในแม่น้ำ แล้วก้องรีบสลัดข้อมือเพื่อให้หลุดพ้นจากการจับกุมของวี ร่างวีเลยทิ้งน้ำหนักทั้งหมด ลงไปใต้น้ำจนร่างเธอสัมผัสกับน้ำใสเย็นมองเห็นพื้นกรวดทรายด้านล่าง เมื่อเท้าถึงพื้นใต้น้ำวีก็ถีบตัวเองโผล่ขึ้นมา และประคองตัวไว้ให้ลอยอยู่เหนือน้ำแล้วยกมือขึ้นลูบหน้าลูบหัวตัวเองพร้อมกับชักสีหน้าใส่เขา เฮ้ย ไม่ทำงี้อ่ะ วีตะโกนออกไปด้วยเสียงทีเล่นทีจริง แล้วค่อยๆใช้มือพุ้ยน้ำพาตัวเข้าหาขอบแพ คนแกล้งยืนมองและหัวเราะถูกใจยิงฟันขาวน่ารักเช่นกัน ก้องโน้มตัวยื่นมือลงไปเพื่อจะช่วยดึงวีขึ้นจากน้ำ แต่วีรีบส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่ต้องเลย จะขึ้นได้อย่างไรเมื่อผ้าขนหนูที่คล้องคลอเพื่อพลางบางอย่างไว้หลุดไปกับน้ำแล้ว และน้ำใสมากขนาดนี้เสื้อกล้ามที่สวมอยู่ก็ขาวบางมาก เมื่อโดนน้ำแล้วจะเป็นอย่างไรคงไม่ต้องบอก และเขาก็แอบเห็นบางอย่างแล้วด้วย วีจึงได้แต่ใช้ขอบแพรบังบริเวณนั้นไว้
อ้าวอ้าว เมื่อกี้ไม่อยากลงแท้ๆ แล้วทำไมคราวนี้ถึงไม่อยากขึ้นซะล่ะ งั้นพี่ลงไปเล่นด้วยนะ
กองพูดจบก็จัดการปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตอย่างรวดเร็วถอดรองเท้าผ้าใบเหลือแต่กางเกงยีนสีเข้มกับหุ่นล่ำบึก แล้วเสียงตุ้ม ก็ดังอยู่ด้านหลังของวี กองพุ่งตัวในท่านักว่ายน้ำข้ามศีรษะวีไป จนเมื่อเขาโผล่ขึ้นมาก็ว่ายน้ำมาหาวี กองแกล้งสะบัดหัวไล่น้ำใส่วี วีก็ได้แต่เกาะขอบแพไม่กล้าหันไปมองเขา พอถ้าหันไปก็จะทำให้เขาเห็นสรีระเธอแบบเต็มตา ก้องขยับเข้ามาใกล้แล้วยกแขนสองข้างเกาะขอบแพ โดยวงแขนเขาคร่อมตัววีไว้
เล่นน้ำกันนะวี
ก้องพูดอยู่ใกล้ใบหน้าเธอ วีส่ายหน้าปฏิเสธท่าเดียว ก้องเลยปลดมือวีข้างนึงให้หลุดจากการเกาะขอบแพ แล้วดึงมือเพื่อให้วีหันหน้าเข้าหาเขา เมื่อวีหันร่างตามแรงดึงนั้น ก็ทำให้ก้องถึงกับตะลึงกับภาพที่เห็น โอ๊ยแม่เจ้า เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยวีด้วยเถิด สายตาคู่นั้นจ้องตะลึงงัน เหมือนโดนสะกดด้วยมนต์ณจังงัง วีได้แต่คิดในใจว่าเขาเห็นเต็มเต็มตาแบบนี้ก็หมดกันละทีนี้เรา แต่แล้วอยู่ๆก้องก็ทำให้วีงง ด้วยการรีบดันตัวเองขึ้นไปยืนบนแพ แล้วก้มลงจับมือทั้งสองข้างของวี พร้อมกับดึงร่างวีขึ้นจากน้ำ แล้วกึ่งลากกึ่งจูง เข้าไปในห้องแพพัก วีเข้าไปก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้า อ้าว ตายละ เสื้ออยู่ข้างนอก